สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Easter Egg จาก She-Hulk ในตอนที่ 2 นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าลงสายกันอีกแล้วนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆหน่อยนะ ปกติเนี่ยเราก็จะลง Comic World กันแบบช่วงแบบซีรีส์มาแบบนี้วันละ 2 คลิปถูกไหมช่วงนี้ลงวันเดียวไปเยอะมากเลยนะลงแบบคลิปเดียวไปเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวจะรีบกลับมา boost ให้เลยนะครับผมรับรองว่าที่จะมาถึงเนี่ยจุใจอย่างแน่นอน แต่อย่างวันไหนถ้าจะเป็นแบบ Easter Egg อะไรแบบนี้ที่เป็นคลิปยาวๆแบบ 10 นาที 15 นาทีอะไรแบบนี้ก็อาจจะมาคลิปเดียวนะครับ ถ้าเป็นคลิปสั้นๆเนี่ยจะพยายามให้ได้ 2 คลิป ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันติดตามสนับสนุนด้วยนะครับ โอเคนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า She-Hulk ตอนที่2เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็ถูกใจผมเป็นอย่างมากเลย เมื่อเราได้เห็นวายร้ายเนี่ยมาโชว์ให้ดูว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าแบบถ้าเราจะเขียนให้แบบตัวร้ายมาดูเป็นมนุษย์จริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ว่าทุกตัวแบบจะอยากทำเลวถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นมิติใหม่ๆของ Marvel มากๆเลย เรามาเริ่มดูกันไปทีละจุดเลยดีกว่านะครับว่าตอนที่2เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เริ่มกันที่จุดแรก เปิดเรื่องมาเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลของวายร้ายที่โผล่มาในตอนที่ 1 มากขึ้นนะครับนั่นก็คือตัวของไทเทเนียนะครับโดยข้อมูลนี้เนี่ยนะครับผมได้ออกมาผ่านข่าวนะครับผมว่าตัวของเธอเองเนี่ยถือได้ว่าเป็นซูเปอร์อินฟลูเอนเซอร์นะครับผมมาก่อความวุ่นวายซูเปอร์อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะครับผมก็หมายถึงว่าเป็นคนดังในโลกออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยก็มีการเปิด Account Twitter ของเธอมาด้วยนะครับซึ่งแบบ cover ด้านหลังเนี่ยก็เป็นภาพของเธอเนี่ยมาพ่นคำว่าไทเทเนียทับป้ายโฆษณา She-Hulk ไปแทน ก็เรียกได้ว่าก็ทำให้มันดูสอดคล้องกับโลกแห่งความจริง แล้วก็ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นนะครับต่อจากนั้นเรื่องถัดมาสำนักข่าวที่เอามาเล่าเรื่องเนี่ยก็จะมี KPVK นะครับผมแล้วก็มีทางของสำนักข่าว KZYO นะครับสำนักข่าวเหล่านี้เนี่ยนะครับผมก็ปรากฏออกมาใน Ant-Man เช่นกัน โดยฉากที่ปรากฏออกมาใน Ant-Man เนี่ยนะครับคือฉากที่แบบว่าเป็น FBI แล้วก็กำลังดูทีวีหลาย ๆ ช่องอยู่ เป็นเหมือนว่าห้องที่จะแบบมีข่าวจากทุกสำนักเลยเนี่ยมาดูคอยติดตามข่าวสารกัน จากนั้นเองนะครับช็อตถัดมาเราจะพาทุกคนไปที่ร้าน Legal East Bar and Grill นะครับร้านนี้เองเนี่ยดูจะเป็นร้านที่เป็นแหล่งรวมตัวของเหล่าทนายถูกไหมเป็นที่ที่ทนายเนี่ยจะมา hang out กัน ซึ่งบาร์อันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็จะมีบาร์ลักษณะนี้เนี่ยปรากฏออกมาใน comic She-Hulk อยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยในตอนที่แบบว่าตัวของนิกกี้เนี่ยเข้ามาพูดถึง She-Hulk แล้วก็ refer ตัวของเธอเนี่ยนะครับผมไปแบบว่า She-Hulk Lady Hulk Girl Hulk นะครับจริงๆช็อตแบบนี้เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วใน comic นะครับซึ่งใน comic เนี่ยจะเป็น Chick Hulk Girly Hulk นะครับผมแล้วค่อยเป็น She-Hulk นอกจากนี้เองเนี่ยเธอก็มีการแซะเหล่าอเวนเจอร์ด้วยถูกไหมว่าแบบงานฮีโร่เนี่ยมันสำหรับแบบเศรษฐีพันล้านนะครับผมสำหรับแบบอ่ะลูกกำพร้าสำหรับนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งก็เป็นการแซะทั้งตัวของ Captain America ตัวของ Ironman นะครับผมแล้วก็ตัวของจอด้วยนั่นเองนะครับก็แซะกันมาเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ได้เปิดเผยออกมาว่าตัวของเธอเนี่ยก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยอะไร เพราะว่าตัวของเธอเนี่ยก็ต้อง กู้ยืมหนี้กยศของอเมริกามาได้ถูกไหมซึ่งหนี้อันนี้ student loan ของอเมริกาเป็นแบบว่าหนี้ที่แบบเด็กมหาลัยส่วนใหญ่เขามีกันนะครับแล้วก็ติดหนี้กันเยอะมากๆเลยล่าสุดเนี่ยในโลกความจริงนะนี่ข่าวในโลกความจริงก็เพิ่งมีข่าวแบบไบเดนเนี่ยก็เพิ่งแบบออกนโยบายช่วยลดหนี้ให้แบบยกหนี้ให้ส่วนหนึ่งกับหลายๆคนเหมือนกันเพราะว่าโอ้โหมันกลายเป็นหนึ่งในหนี้ก้อนใหญ่มากๆของอเมริกาเลยนะครับหนี้ student loan เนี่ยแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าตัวของแบบชีฮักเจนนิเฟอร์เนี่ยมันมีความเหมือนคนธรรมดาคือเราไม่ได้แบบว่าเราอยากช่วยโลกอย่างเดียวอะแต่เราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยถูกไหมว่าแบบการจะไปเป็นอเวนเจอร์เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างล่ะมันมี healthcare ให้ไหมมันมีแบบประกันสุขภาพให้ไหมแบบนี้เนี่ยถ้าป่วยขึ้นมาโดนอะไรขึ้นมาจะมีใครรักษาให้ไหมซึ่งก็เกิดเป็นคำถามสำคัญเลยนะครับว่าแล้วแบบนี้เนี่ยเป็นฮีโร่มันได้ตังค์ไหมเป็นฮีโร่เนี่ยมันได้สิทธิประโยชน์อะไรกันบ้างตรงนี้เองเนี่ยก็สมควรแล้วล่ะที่จะมาพูดในเรื่องของชีฮักเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายอะไรแบบนี้เนาะก็ทำให้เรายิ่งเห็นมิติของการเป็นฮีโร่มากขึ้นแต่ถ้าอิงกันตามใน comic นะครับผมอเวนเจอร์เนี่ยมีสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรี healthcare นะครับผมแน่นอนเจ็บป่วยอะไรรักษาฟรีอยู่แล้วได้เงินด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ต่างๆพาหนะล้ำยุคต่างๆเนี่ยได้เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าในเวอร์ชันของ MCU จะมีอะไรบ้างนะจากนั้นไปดูจุดถัดไปกันเลยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าการที่ตัวของเจนนิเฟอร์เนี่ยเปลี่ยนร่างนะครับผมจากตัวของชีฮักมาเป็นร่างคนปกติตอนเป็นชีฮักเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่เมานะครับแต่พอเปลี่ยนมาเป็นร่างคนเท่านั้นแหละเมาเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ทำให้เราเห็นว่ามันอาจจะถูกใช้มากลายเป็นจุดอ่อนในอนาคตของเธอด้วยก็ได้ต่อจากนั้นเองนะครับไปที่จุดถัดไปในตอนที่เจนนิเฟอร์ถูกไล่ออกจากงานเพราะเป็นชีฮักเนี่ยนะครับผมเพราะว่าถ้าไปว่าความด้วยการเป็นชีฮักแบบนี้เป็นคนดังถูกไหมมันอาจจะทำให้การตัดสินเนี่ยนะครับผมมันไม่ยุติธรรมก็ได้อาจจะมีความเอ็นเอียงความ bias เข้ามาตรงนี้เองเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นใน comic เช่นกันนะครับผมแบบว่าเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับนั่นก็คือช่อง comic ช่องนี้เลยนะครับคือเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับผมมาที่จุดถัดไปกันต่อหลังจากที่เราดูกันมานานแสนนานนะครับ intro ของไอ้เรื่องนี้เพิ่งจะเข้ามานะครับผมประมาณ5นาทีหลังจากที่ดูไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับแบบโชว์ที่เป็นแบบโชว์กฎหมายอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Better Call Saul นะครับผมหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของ Law and Order นะครับคือซีรีส์เกี่ยวกับกฎหมายดังๆในอเมริกาเนี่ยเขาจะทำแบบนี้กันหมดตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเหมือนการแบบเอาสไตล์เกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยเข้ามาใส่กับ Marvel มากขึ้นเป็นแบบซีรีส์กฎหมายไปเลยแค่ใส่ความเป็นซูเปอร์ฮีโร่เข้าไปเรื่องถัดมานะครับผมในช็อต intro เนี่ยนะครับตอนแรกเขียนว่า Attorney at Law นะครับแต่พอมาเป็นตอนที่2เนี่ยมันเปลี่ยนคำไปแว็บหนึ่งครับเป็น Attorney for Hire นะครับผมก็คือแบบตกงานอ่ะต้องแบบเป็นทนายแบบพร้อมจ้างอ่ะแบบมึงมาจ้างกูได้เลยอะไรแบบเนี้ยนะครับผมตรงนี้เองก็เก็บรายละเอียดมาเป็นมุกขำๆน่ารักน่ารักได้ดีมากๆจากนั้นไปที่ช็อตถัดไปช็อตถัดไปเนี่ยก็คือหลังจากที่เจนนิเฟอร์หางานมาอยู่นานนะครับก็ไม่มีใครรับเธอเข้าทำงานสักทีหนึ่งเลยเธอก็เริ่มจะหมดหวังจากการเป็นแบบทนายแล้วถูกไหมก็เลยมาหา 10 offbeat job for a fresh start นะครับผมก็คือ เอ้ยงานแปลกๆเนี่ยที่มันเหมาะกับการเริ่มต้นใหม่นะครับซึ่งงานแรกที่มันโผล่ขึ้นมาใน list เนี่ยนะครับก็คือเป็นมาสคอตหมีที่หมู่บ้านในสวิสนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมหลายๆคนบอกว่าไอ้เมืองเมืองนี้เนี่ยคือเมืองที่โผล่มาใน Moon Knight นะครับแต่ตรงนี้มันยังไม่ได้มีรับการยืนยันอะไร แล้วก็ในเว็บตรงนี้เองเราจะได้เห็นมากขึ้นนะว่าคนในแบบ MCU เนี่ยเขาดูอะไรกันในอินเทอร์เน็ตนะครับผมเพราะว่าหัวข้อด้านบนเนี่ยก็จะมีแบบ Fun Movie อันนี้ก็ปกติถูกไหมแต่เราก็จะเห็นแบบเกมแบบ Find Ant-Man อย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นเหมือนแบบมาหาว่า Ant-Man อยู่ตรงไหนเป็นเกมเล่นสนุกสนุกอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะแบบเป็นรถรถก็ปกติ แล้วก็จะเป็น Norse Mythology นะครับผมก็อาจจะหมายถึงตัวของจอถูกปะเพราะว่าแบบหุยเทพเจ้ามีจริงเนี่ยคนก็คงอยากจะอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานนอร์สเยอะนะครับผมแล้วก็มีหัวข้อ Avenger นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เข้าใจได้นะแล้วก็จะมี Insanity นะครับผมแบบว่าบ้าๆบอๆเนี่ยอะไรบ้าๆแล้วก็มีหัวข้อของว่องด้วย น่าจะแบบว่าเป็นพวกหัวข้อ trending อะไรแบบนี้ แล้วมันก็จะมี QR code อยู่ ซึ่ง QR code นี้เนี่ยถ้าเราสแกนเข้าไปเนี่ยนะครับผมก็จะเจอกับหนังสือ comic She-Hulk นะครับก็ลองไปสแกนกันได้เหมือนกัน ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะมีหัวข้ออื่นๆเนี่ยเช่นแบบว่ารองเท้า Ironman นะครับรองเท้าตรงนี้ก็เหมือนแบบทำเป็นสินค้าออกมาขาย ก็เท่ากับว่าฮีโร่เนี่ยมีสถานะเป็นเหมือนดาราเป็นเหมือนคนดังในโลกของ MCU แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยรองเท้า Ironman นะก็มีการทำร่วมกับ Adidas ในโลกความจริงด้วยท่านผู้ชมก็ลองไปหาซื้อกันได้ แล้วก็จะมีหัวข้ออื่นๆอีกเนี่ยเป็นแบบช่องหัวข้อที่เกี่ยวข้องนะครับตรงนี้ก็ใส่ Easter egg ที่น่าสนใจมาเยอะมากๆเลย นั่นก็คือ Man Fight with Metal Claw in Bar Brawl นะครับผมก็เรียกได้ว่าตรงนี้เองเนี่ยแปลง่ายๆเลยนะครับก็คือผู้ชายสู้ด้วยกรงเล็บเหล็กในบาร์อ้าวเฮ้ยใครกันวะ ไม่ต้องคิดเลยนะครับผมวูล์ฟเวอรีนอย่างแน่นอนเท่ากับว่าวูล์ฟเวอรีนเนี่ยมีตัวตนอยู่ใน MCU แล้วนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการกล่าวไปถึง Eternal อีก กับบทความที่เขียนว่าทำไมถึงมีรูปปั้นหุ่นยักษ์เนี่ยจู่ๆโผล่ขึ้นมากลางมหาสมุทรเลย ตรงนี้ก็refer ไปถึงเทียมัตนะครับผมจากนั้นเองนะครับผมจุดถัดไป เราจะได้เห็นกับหน้ามือถือของเจนนิเฟอร์นะครับแล้วเราก็จะได้รู้ในทันทีเลยว่าตัวของเจนนิเฟอร์เนี่ยเป็นแฟนคลับกัปตันสุดๆเลยนะครับเพราะว่ารูปวอลเปเปอร์ด้านหลังตรง lock screen ของเธอเนี่ยจะเป็นรูปตูด Captain America นะครับเรียกได้ว่าก็เอาฮากันถึงจุดนี้เลยนะ จากนั้นเองเนี่ยช็อตถัดมา เราก็จะเห็นตัวของเจนนิเฟอร์เนี่ยไปหาพ่อแม่ถูกไหมกลับไปหาครอบครัวนะครับตรงนี้เองเนี่ยนักแสดงที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเจนนิเฟอร์ก็เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่คร่ำหวอดในวงการซีรีส์กฎหมายด้วยนะมีประสบการณ์ในซีรีส์กฎหมายมาเยอะมากๆ ต่อจากนั้นเอง นอกจากเราจะได้เห็นสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆ ถูกไหมแต่คนที่น่าสนใจมากเนี่ยก็คือคุณป้ารีเบคก้านะครับเพราะว่าตัวของเธอคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นแม่ของบูชแบนเนอร์นะครับผมก็จะเป็นรีเบคก้าแบนเนอร์ครับต่อจากนั้นเองจะมีช็อตฮาประจำซีรีส์เลยนะครับผมที่เรียกได้ว่าพ่อของตัวของเธอเนี่ยก็ถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกศรของฮอคอายเนี่ยยิงไปแล้วเนี่ยเขาไปเก็บบ้างไหมมาดูอันตรายนะ แต่แบบว่าทุกคนเนี่ยดูเข้าใจไปหมดแล้วว่าเธอเป็นอเวนเจอร์ไปแล้วนะครับทั้งที่เธอเนี่ยยังไม่ได้รู้อะไรเท่าไหร่เลย ก็เป็นช็อตฮาๆที่แบบเออจริงๆเราก็น่าจะตั้งคำถามกันนะฮอคอายแม่งยิงกะ ลูกดอกมันอะปัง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 หายไปเอ้าแล้วใครไปเก็บว่าของแบบนี้มันไม่ใช่ของแบบปลอดภัยเลยถูกไหมมันอันตรายมากๆด้วย ยิ่งเป็นลูกดอกบางอันอย่างเงี้ยมันดูแบบไม่ปลอดภัยสุดๆอ่ะอาจจะเป็นองค์กร Damage Control หรือเปล่านะครับที่มาตามล้างตามเช็ดให้อันนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูกันอีกทีต่อจากนั้นเองเนี่ยก็จะตัดมาตอนที่เธอได้งานใหม่แล้วนะครับผมโดยตัวของ Holden Holloway เนี่ยก็เข้ามาเสนองานใหม่ให้เธอ ซึ่งงานใหม่ของเธอเองเนี่ยก็คือการดูแผนกกฎหมายเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่นะครับโดยในการทำงานเนี่ยเธอก็ต้องเป็นชีฮักด้วย แล้วฮอลลีเวย์เองเนี่ยก็ได้มีการบอกมาว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีผู้มีพลังพิเศษเนี่ยปรากฏตัวออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าตรงนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยนะครับที่เราคงต้องติดตามรอดูกันต่อว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรออกมาอีกไหมจะมีผู้มีพลังพิเศษยังไงออกมาอีกบ้างจะมี Inhuman จะมี X-Men หรือจะมีอะไรมาเพิ่มเติมอีกไหมแต่คำพูดตรงนี้เนี่ยเป็นคำพูดสำคัญเลยนะครับที่เราจะได้รู้เลยว่าโอเคตอนนี้ Marvel มันเข้าสู่ stage ไหนแล้วมันเป็นยังไงแล้วน่าจะอยู่ในโลกที่แบบว่าคนเนี่ยคุ้นชินกับผู้มีพลังพิเศษไปแบบเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็มีความแตกต่างจาก comic มาอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าใน comic เองเนี่ยตัวของฮอลลีเวย์ไม่ได้อยากให้ชีฮักทำงานในฐานะของชีฮักครับแต่อยากให้ชีฮักทำงานในฐานะของเจนนิเฟอร์วอลเตอร์มากกว่าต่อจากนั้นนะครับผมจุดถัดมาเราจะได้เจอกับเพื่อนใหม่ของเจนนิเฟอร์นะครับนั่นก็คือตัวของพักนะครับผมตัวของพักเองเนี่ยนะครับใน comic เนี่ยก็มีเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวละครที่น่ารักมากๆเลยนะครับคือเป็นเพื่อนที่แบบว่าคอยสนับสนุนตัวของเจนนิเฟอร์ตลอดเลยนะครับและต่อจากนั้นเองเราก็จะได้เห็นว่างานแรกของเจนนิเฟอร์วอลเตอร์กับงานใหม่ของเธอเนี่ยจะเป็นงานที่เธอต้องทำเคสของเอมิลบอนสกี้นะครับผมก็คือตัวของ Abomination นะครับแต่ก่อนที่เธอจะทำเนี่ยเธอก็ได้มีการโทรไปปรึกษาตัวของฮักก่อนถูกไหมว่าโอเคไหมเนี่ยไม่โกรธกันแล้วใช่ไหมฮักเองก็บอกว่าได้เลยนะครับผมแบบปล่อยวางไปนานแล้วนะครับแต่ในระหว่างนั้นเองอะฮักเองก็กำลังไปอวกาศอยู่นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็คาดว่าฮักเองน่าจะไปดวงดาวสกาอย่างแน่นอนแล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกันมาพูดถึงเรื่องเอมิลบอนสกี้กันอีกสักหน่อยละกันนะครับตัวของเอมิลบอนสกี้เนี่ยหากใครไม่เคยดู The Hulk นะครับเขาคือนายทหารที่ถูกส่งมาจัดการกับ The Hulk นะครับผมแล้วก็ได้เจอกับ Thunderbolt Ross แล้วจากนั้นก็ได้มีการฉีดไอ้ super serum เข้าไปเนี่ยนะครับผมแต่ก็ถูก The Hulk อัดอยู่ดีสุดท้ายก็เลยเอาเลือดของ The Hulk มาแล้วก็ได้กลายเป็น Abomination อย่างเงี้ยแหละแล้วก็ได้ดวลกับตัวของ The Hulk ในหนัง The Hulk นะครับผมสุดท้ายก็แพ้ไปถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยหากใครไม่รู้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะได้มาอยู่ในตำแหน่งของ The Hulk ใน Avenger จริงๆเนี่ยคือตัวของ Abomination นี้ต่างหากเพราะว่าตัวของเขาเองอ่ะเป็นทหารถูกป่ะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่แบบว่าถูกส่งมาจัดการกับ The Hulk ที่ในหนัง The Hulk เองอ่ะ The Hulk เป็นปีศาจนะครับเป็นแบบเป็นอสูรร้ายอ่ะเท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอมิลบอนสกี้อ่ะก็ไม่ใช่คนที่เลวอะไรเลยนะครับผมแบบตามจุดประสงค์ตั้งต้นของเขาอ่ะนะแล้วตอนที่เขาเองเนี่ยนะครับผมได้แบบว่ามาคุยกับตัวของเจนนิเฟอร์เนี่ยเราก็ได้เห็นแง่มุมใหม่ๆของเขาเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแบบถูกส่งมาเพื่อจัดการกับแบบอสูรร้ายด้วยซ้ำมาแต่ตอนนี้ทำไมอสูรตัวนั้นมันกลายเป็นฮีโร่และเขาผู้เป็นแบบผู้ผดุงความยุติธรรมอ่ะทำไมถึงต้องมาอยู่ในคุกแบบนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าเข้าใจได้นะว่าจริงๆเหล่าตัวร้ายแบบนี้มันก็มีหัวใจนะครับผมพวกเขาก็เป็นคนเหมือนกันนะเป็นคนเหมือนเราๆเนี่ยแหละเขาเองก็อยากจะทำดีเหมือนกันนะคือแบบสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันก็กินใจผมมากๆเลยแล้วก็สุดท้ายนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นด้วยนะครับผมว่าการที่เขาเนี่ยได้ออกมาแล้วก็ไปสู้ในชางชีกับหว่องเนี่ยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยเป็น ช็อตที่แบบว่ามันไม่ได้แบบเกิดขึ้นเพราะเขาถูกปล่อยตัวมาแล้ว แต่เขายังติดอยู่ในคุกอยู่แต่หว่องเนี่ยมาช่วยเขาแหกคุกออกไปทำให้เราได้เห็นช็อตถัดมาในแบบซีรีส์ She-Hulk อย่างเงี้ยถูกไหมในแบบตัวอย่างอะว่าจะมีช็อตที่หว่องเนี่ยต้องมาขึ้นศาลด้วยก็น่าจะมาขึ้นศาลกับเรื่องนี้นี่แหละครับแล้วก็การที่ว่าจะต้องเอาอีมิลบอนสกี้เนี่ยมาขึ้นศาลแล้วก็พยายามทำให้เขาเนี่ยถูกปล่อยตัวออกมาให้ได้อะตรงนี้เองคิดว่าน่าจะเป็นเพราะนี่นะครับผมเป็นเพราะว่าจะมีการรวมทีมใหม่ขึ้นมานั่นก็คือหนัง อเวนเจอร์ ของเฟส 5 ที่ไม่ใช่ อเวนเจอร์ นั่นก็คือ Thunderbolt นะครับผมเป็นหนังรวมทีมวายร้ายนะครับก็คิดว่าตรงนี้นี่แหละน่าจะเป็นจุดน่าสนใจเลยนะครับว่ามันจะออกมาเป็นเช่นไร แต่คิดว่าเอมิลบอนสกี้เนี่ยน่าจะได้มาอยู่ในทีมแบบ Thunderbolt อย่างแน่นอน 100% นะครับผมน่าจะมาอยู่ในตำแหน่งบ้าพลังตำแหน่งแบบตำแหน่งเดียวกับ The Hulk เป๊ะๆเลยนะครับแล้วเราคิดว่าแบบพอดูออกมาอย่างเงี้ยเราได้เห็นว่าแบบแง่มุมต่างๆของวายร้ายอ่ะบางคนมันก็ไม่ได้แบบเลวเลยกำเนิดนะครับผมก็คิดว่า Thunderbolt ออกมาเนี่ยเราจะได้เห็นอ่ะมุมที่ไม่ดีของวายร้ายเนี่ยมันก็จะมีหลุดออกมาบ้างแหละแต่ผมมั่นใจเลยว่าเราดูเรื่องนี้แล้วเราจะเห็นใจวายร้ายมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ลองไปติดตามกันได้นะครับผมและนี่ก็คือรายละเอียดน่าสนใจรายละเอียด Easter egg ต่างๆที่คิดว่าแบบน่าสนใจจริงๆเนี่ยเลยเอามาใส่ไว้ในนี้ให้นะครับผมข้อมูลส่วนใหญ่ก็มาจากช่อง New Rockstar นะครับบางอันเนี่ยเราก็ตัดออกไปที่คิดว่าแบบมันไม่ได้จำเป็นต่อเนื้อเรื่องเลยแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น Easter egg ที่แบบเราดูแล้วเรารู้เรื่องอะเช่นแบบว่าพวกซีรีส์ของฝรั่งอะไรแบบนี้ที่เป็นซีรีส์เก่าๆเป็นซีรีส์กฎหมายเอามาแบบเปิดอยู่ในทีวีอะไรแบบนี้ผมคิดว่าดูไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับก็เลยคัดมาเฉพาะอันที่เนื้อๆน้ำๆเน้นๆนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ